ว่าไข่เขามีสองลูก ยายกานทอดไข่ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง ที่ไปแย่มา ใส่แต่รสดีอย่างเดียวเด้อพี่น้องนี่ เอารสดีลงใส่อย่างเดียว ต้องไฟอ่อนๆเด้อพี่น้อง ไข่มันมักแตกใส่เฮา อืมมันแตก กลับบ่ได้เบิดดอกเด้อพี่น้อง อืม ปิดไว้ปิดไว้ ถ้ามันสุกแล้วมันก็บ่แตกพี่น้องปิดไว้ให้มันสุกก่อน หุยเลยพี่น้อง ทอดไข่ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดง เหลืองอุยหุยเลย แต่เฮาบ่อยากให้มันไข่มันแตกใส่เฮาเฮาก็ปิดไว้เดี๋ยวมันสุกแล้วมันก็เซาแตกเด้อพี่น้อง ว้าว ว้าวว้าวว้าว ชึบอืม ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงจ้า ยั่วๆเลยพี่น้อง ตาอันผู้ใดทอดว่านทอดยากมันแตกใส่ ตอนเฮาอันทอดใหม่ๆอ่ะเฮาเอาฝาหม้อปิดไว้เด้อพี่น้อง อุ้ยมันงามแต่ ฝาหม้อปิดไว้ อาจารย์นั่นตอนมันบ่ทันได้สุกอ่ะไอ้ไหนตัวไหนที่มันบ่ทันได้สุกมันก็สิแตก ยั่วๆเลย ยั่วๆเลยพี่น้องเห็นปะเห็นไข่มดแดงปะ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงยั่วๆจ้า มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้ะ สุดยอด